ปรัชญาของพราหมณ์เรื่องของอัตตา อัตตาก็คือตัวตน เป็นของเที่ยง เป็นของแข็ง ตั้งอยู่มั่นคง ไม่มีการแตกดับ อัตตาคือผู้เสวยสุขและก็ทุกข์ ทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว อัตตาจะเป็นผู้รับผลของกรรมในชาติถัดไป อัตตาเป็นสามี เป็นผู้ปกครอง เป็นเจ้าของ เป็นนายของสัตว์โลกทั้งปวง เป็นเจ้าบ้านของร่างกายทุกส่วนของสรรพสัตว์ อัตตาเป็นผู้เที่ยงแท้ ไม่มีวันตาย เมื่อบ้านเก่าคือกายแตกดับ ก็จะแยกกันไปอยู่ที่ใหม่ต่อไป อัตตาย่อมทำอะไรก็ได้ ตามใจของตน ตาจะเห็นรูป หูจะได้ยินเสียง จมูกจะดมกลิ่น หรือลิ้นจะลิ้มรสก็ตาม ก็ต้องแล้วแต่อัตตา ตามใจอัตตาทุกสิ่งทุกอย่าง ดังนั้น อัตตาจึงเป็นเจ้าโลก เป็นผู้สร้างโลก
Shiv Rameshwara, Har Har Bhole Namah Shivaya.